ผมอยู่ในด่าน ONLY UP มีเวลาทั้งหมด 30 นาที ผมอยากจะ challenge ตัวเองในด่านนี้ ว่าผมจะสามารถขึ้นไปได้ไกลขนาดไหน ไปกัน let's go เริ่มเลยแล้วกันนะครับ อย่าลีลาพิมพ์พำทำเพลงนะครับนะ เราจะมีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะ หรือ 30 นาทีครับ ในการขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดให้ได้ ผมไม่รู้หรอกว่าตัวเองจะขึ้นไปสูงขนาดไหนนะ แต่จะขึ้นไปให้ได้ไกลมากที่สุดแล้วกันนะครับ ในเวลา 30 นาทีที่ตัวเองมีอยู่นะ เอ๊ะ ตรงนี้มันไปไงเนี่ย ตรงนี้ต้องโดดตรงนี้เหรอ ฮึบ โอเค สวย ค่อยเป็นค่อยไปครับผม เราไปไหนตอนเนี้ย เราต้องใจเย็นๆนะครับ คือผมไม่อยากตกไง และนี่คือการเล่นครั้งแรกผมเลยก็ไม่รู้ว่าเราต้องไปทางไหนนะ โอเค ต้องไปทางนี้ใช่ป่ะ เอ้ย โอเค ด่านมันค่อนข้างจะแบบว่า ท้าทายเอาสมควรเลยนะครับนะ เฮ้ย เอา ผมเบียดเพื่อนตกเหรอวะ คือมันตกไปเองนะ ไม่เกี่ยวกับผมนะ ผมไม่ได้ทำอะไรนะเมื่อกี้นะครับ คือมันตกเองอะเชี่ยกดดันจัดกดดันจัดโอเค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 ใจเย็นใจเย็นแล้วตัวไปบ้าน สวย เฮ้ย มันมี checkpoint ว่ะคุณผู้ชม เฮ้ย เกมมันมี checkpoint ว่ะ อันนี้ใช่ checkpoint ป่ะวะ ถ้ามันไม่เช็คให้ผมเลยมันดูเหมือนไม่ใช่ checkpoint นะ มันมีบล็อกไหนที่ไม่หายบ้างบล็อกนี้ไม่หายกูไปละเจอกันเฮียผมไม่อยากเสียเวลาว่ะ ไปต่อแล้วครับผม ยืนอยู่นานไม่ได้ไง ผมเห็นมันจะหาย ผมก็รู้สึกว่าต้องรีบไปว่ะ โอเคฟึบ เวลาผมมีจำกัดไง ผมจะมายืนโอเอออมแอมไม่ได้นะครับนะ และนี่คืออะไรอ่ะ สีเขียวคืออะไรวะ เราต้องมาทางนี้ครับผม โอ้โห คือนอกจากจะยากแล้วยังต้องเดาทางเองเหรอเนี่ย เกมมันไม่บอกทางหรือไม่ล็อกทางไว้ให้เลยนะครับนะ ดูเหมือนเราต้องมาทางนี้เว้ย เราต้องมาทางนี้ใช่ปะ แล้วเราก็ต้องลงไปตรงนี้เว้ย ลงไปตรงเนี้ย ลงไปตรงนี้เสร็จแล้วก็มาทางนี้ เชี่ยเกมแม่งแบบว่าเราต้องดูแมปดีๆเลยนะครับนะ โอเคน้อง น้องลงมาได้ไหมโอเค เดินทะลุได้แล้วมันยืนอยู่ทำไมวะ มันกะจะ block to block ไม่ให้ผมไปเว้ย นี่มันเหลี่ยม โอเค และอันนี้คืออะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่ามันจะมีอันนึงที่มันเดินได้และอีกอันนึงมันจะตกอ่ะ ตกไปก็ GG อ่ะนะครับนะ ตกไปก็ GG อ่ะ เฮ้ยแต่ไม่น่ามีอะไรว่ะ น้องคนนั้นเขาขึ้นไปแล้ว ไม่น่ามีอะไรครับ โอเค ผมน่าจะแค่ระแวงไปเองนะ ผมคิดว่าถ้าไปได้ถึงประมาณ 1,000 2,000 เนี่ยก็น่าจะดีนะ อะไรอ่ะ เอ้า นี่คืออะไรอ่ะ นี่คือเรียกรถออกมาเหรอ เฮ้ย แล้วทำไมมันหายอ่ะ ทำไมมันไม่ไปอ่ะ มันก็ไปสิ คือมันต้องเรียกรถทีเอ้า what เราเดินเองได้เว้ยคุณผู้ชม เราเดินไปดีกว่าเว้ย เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนผมเห็นว่า มันไอ้นี่แล้วมันตายอ่ะ มันเรียกรถแล้วมันตายเราเดินไปดีกว่าครับ เมื่อไหร่จะเจอพื้นที่มันดูปลอดภัยกว่านี้วะ ไม่เอานะกูไม่อยากตกอ่ะ จริงๆมันอาจจะใช้รถในการเคลื่อนที่ได้แหละครับแต่ว่า รถอ่ะมันอารมณ์เหมือนกับว่ามันกดครั้งหนึ่งอ่ะแล้วมันออกมาได้แค่คันเดียวถูกป่ะ แล้วถ้ามีใครที่ขึ้นตามมาไปกดอ่ะ รถมันจะหายไปเหมือนกับรถมันจะลบออกไปแล้วคนที่นั่งอยู่ก็จะตกเว้ย มันสูงยังวะโอ้โห เชี่ย ไม่อย่างสูงผมอยากรู้เหมือนกันว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ย ผมจะไปได้ที่ระดับความสูงเท่าไหร่นะ คุณผู้ชม ก็ลองเล่นดูได้นะครับแบบ จับเวลาตัวเองเนี่ยว่าเฮ้ยถ้ามีเวลาจำกัดจริงๆในด่านอะไรพวกนี้ เราจะใช้เวลานานขนาดไหนในการขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดของมัน และคือผมพยายามไม่มองข้างล่างครับ แต่มันไม่มีอะไรกันสายตาผมให้มองไง เชี่ย เอ้า เนี่ยไอ้พวก speedrun เนี่ยเป็นไงมึงตายฮะมึงก็รู้ว่าทางมันดูไม่ปลอดภัย มึงก็เสือกกระโดดไปกระโดดมานะครับนะ ใกล้แล้วพันสตั๊ดพอดีเลยว่ะ โอเค สวย โอ้โหพันนะครับผม โอ้ใช้เวลาเกือบ15นาทีนะครับ ในการขึ้นมาถึงตรงนี้ ไปกันต่อไปต่อเหลือแค่15นาทีเว้ย เราขึ้นมาสูงอยู่นะ แล้วเราก็ยังไม่ตกด้วยอ่ะเอ้าชิบหายแล้ว เชี่ยมันไปไม่ได้ว่ะเอ้า มึงอย่าบอกกูเด้สู ว่า เราต้องอย่างเงี้ย กูคิดเอาไว้ว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆคุณผู้ชม อยากจะไปทางนั้นเราต้องทำอย่างนี้ครับ โอเค เอาวะ ลองดูนะ ไม่เสียหายหรอกน้อง ประสบการณ์ดัดออบบี้โอเค ได้เสียวขานิดหน่อยครับ เสียวๆนิดหน่อยนะครับนะแต่ก็ไม่เท่าไหร่ไปกันต่อ มุ่งหน้าครับผมอย่าเสียเวลา แต่มีเวลาไม่เยอะนะ จริงๆผมก็ตั้งเป้าหมายไว้ระดับแค่1,000 สตั๊ดเนี่ยมันก็สูงแล้วนะ แต่จะไปให้ได้มากกว่านี้ครับเพราะเรายังมีเวลาเหลือเฟืออยู่ จะถึงแล้วข้างหน้าคือสนามเด็กเล่นมา playground อะ ข้างหน้ามี playground อยู่ครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ดูไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่นะ นี่เรามานี้ แล้วก็โดดไปนี่โอเคแล้วโดดมานี่โอเคสวย แล้วไปไงต่ออ๋อเราไปทางนู้น โอเค ปึ๊บ สวยโอเค ไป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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบต่อให้เรามีเวลาจำกัดแค่ไหนนะครับแต่เราก็จะไปแบบ ช้าๆนะครับนะเอ้า 1,000 stud เท่าเดิมอ่ะ ผมยังไม่ตกเลยนะ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าแปลกใจมากครับ จริงๆผมว่าด่านมันง่ายด้วยแหละนะครับ มันก็เลยไม่ตกไง เข้าใจปะแต่ตอนนี้คือเราต้องเดาแล้ว ว่าเราควรไปไหนต่อครับ เราควรขึ้นกล่องพิซซ่าใช่ครับเราก็โดดมาพิซซ่าชิ้นนี้ ใช่ครับแล้วก็โดดพิซซ่าชิ้นนี้ โอเค หวังว่าจะไม่มีพิซซ่าชิ้นไหนมันบ้าจี้นะครับ เราเริ่มมีอันที่เสียวแล้วล่ะนะครับตอนนี้เริ่มมีเสียวแล้ว เริ่มมีลิ้นแล้วเริ่มมีแบบว่า กดกัดลิ้นแล้ว เย้ easy bro ปุ๊บอันนี้คือไปไหนเนี่ยสวยขึ้นสปริงเกิลไป 1,400 stud แล้วนะครับนะไม่รู้เหมือนกันว่า 2,000 จะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ ในเวลา30นาที ไม่น่าเป็นไปได้ไม่น่าหวังสูงนะใช้คำนี้อย่าหวังสูงเลยนะครับนะ กดดันจริงๆเลยคือด่านมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะคือแบบ ไอเนี้ยไอพวก object ที่มันให้เรามาเหยียบเนี่ย ค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ คือแบบว่า ใหญ่แบบ ใจดีเลยอ่ะ คือใจดีเลยอ่ะคือด่านแบบใจดีเลยคือแบบว่าให้เล่นสนุกสนานได้เลยนะครับนะ แต่ ก็อย่าประมาทนะครับเพราะสุดท้ายแล้วต่อให้ object มันจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ย ความกดดันมันก็ยังมีนะ โอ้ยยอดไป เชี่ยมันมีคนแซงผมมาคนนี้เขาทำ speedrun แบบคุณผู้ชมดูดิ เขาทำ speedrun ไปเลยเชี่ยมันไม่เกรงกลัวเลยเหมือนอารมณ์เหมือนแบบกูเล่นมาแล้ว 30-40 รอบอ่ะโอเค ผมจะไม่เสียเวลาแล้วกันนะเพราะตอนนี้ดูเหมือนเวลาที่ผม มีอยู่ตอนนี้เหลืออีกแค่6นาทีครับ ห้ามตกก็พอ ห้ามตกห้ามตาย โอเค โอ้ แล้วคือแบบทางไหนมันถูกวะเนี่ย ผมว่าทางเนี้ยน่าจะถูกต้องเว้ย เพราะว่ามีทางไปต่อเว้ย ทางนี้ต่างหาก ทางนี้มีบันไดเว้ย แต่มุมกล้องมันแย่มากเลยเฮ้ยมุมกล้องมันแย่มากเลยอะ มุมกล้องคือแย่มากครับ แล้วคือแบบ โอเค ตรงนี้มีบันไดเราขึ้นไปต่อ สวย ทางนี้หรือเปล่าเนี่ย ที่ไปต่อเนี่ยเฮ้ยนี่ไงบันไดครับผม เฮ้ คือเราต้องโดดไปก่อนบันไดแล้วเปล่าวะ เฮ้สวย เฮ้ย 2,000 stud แล้วว่ะ ดูจาก map นะดูจาก map ตอนนี้นะ ผมอยู่ตรงนี้ครับ นี่สูงที่สุดเลยไอพี่ speedrun ที่มันแซงกูไปเนี่ยมันน่าจะตกไปแล้วนะครับ เพิ่งประมาทนะครับนะแม้เราจะอยู่สูงแล้วก็ตามแต่เราก็ห้ามไปกันต่อไปกันต่อ มีเวลาอีกประมาณ3 นาทีครึ่งนะครับ รีบไป ลุย ไปได้สูงที่สุดครับเท่าที่ทำได้ครับผม1 2 3อึ๊บ โอเค นึกว่าจะไม่ถึงซะแล้ว เราอยู่ระดับสูงที่สุดในห้องณ real time ตอนนี้ ด้วยการเล่นอย่างใจเย็นและรอบคอบ ไม่ประมาทเกมนะครับนะ ยิ่งด่านไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับนะ เพราะด่านมันก็ดูเหมือนจะปานีผู้เล่นอยู่นะครับ คือมันก็ไม่ได้แบบว่าเฮ้ย ไปยากขนาดเลือดตาแทบกระเด็นอะไรประมาณนั้นนะครับนะ เอ๊ะพอ object ที่มันให้มาก็ใหญ่อยู่อย่างที่ผมบอก object พวกนี้มันใหญ่มากในการที่มันวางไว้นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะประมาทหรือเปล่าแค่นั้นเอง พอคนเราเห็นว่า object มันใหญ่ว่ะเฮ้ยมันง่ายเว้ยอะไรเงี้ย นั่นแหละครับเกมมันเล่นกับเราอย่างนั้นแหละเกมมันเล่นกับความประมาทของคนอย่างนั้นแหละครับแบบเฮ้ยมันใหญ่ว่ะเฮ้ยมันไปง่ายว่ะก็ไปเร็วๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ตกนะครับนะ โอ้โหเชี่ยอะไรวะเนี่ย ไปแบบใจเย็น กดดันนะเนี่ยโอ้โหทำไมทางมันเริ่มเหลือน้อยขึ้นเรื่อยๆวะเนี่ย เอ๊ะ ผมมีป้าย Roblox ด้วย เฮ้ เฮ้ โอ้โห นี่คืออะไรเนี่ยต้องขึ้นมาอีกเหรอโอ้โหเอา โอเค 2,400ครับผมนี่คืออะไรอ่ะมันเหมือนเป็นกล่องของขวัญแต่กูไม่อยากแตะเลยอ่ะคุณผู้ชม อารมณ์เหมือนถ้าแตะแล้วจะตายหรือเปล่าเนี่ยโอเคดูเหมือนว่าผมจะมาได้สูงสุดแค่นี้นะเกือบครึ่งด่านเลยนะครับเนี่ย30 นาทีผมขึ้นมาได้เกือบครึ่งด่านเลยนะโดยก็ ไม่มีตกลงไปเลยนะครับงั้นก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมก็สามารถลองไปหาด่านอะไรพวกนี้แล้วก็ลองตั้งเวลากำหนดไว้ให้ตัวเองเพื่อเป็นการท้าทายความสามารถตัวเองได้นะว่าเฮ้ย เราจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับนะโอเค พอแค่นี้แล้วกันนะครับถ้าชอบมีกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม Motherfucker ด้วยนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้ผมเยอะๆด้วยนะครับนะหรือคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้เลยนะสวัสดีครับ